ลุ้นกันต่อนะครับ อ้าวแหมหลังได้ครับ ทะลับบล็อกโอ้โห เก้าต่อห้าครับเขานำสี่แต้มแล้วนะครับ
ครับ บราซิลปล่อยอาวุธหนักครับหัวหัวเสาทางด้านซ้ายแม่ลูกนี้ ลูกเลยหน้าอกครับวิลาวันพยายามที่จะเซตครับ ไม่ขึ้นครับ
ฟาเบียนาอยู่ล่างข้างหน้านะครับเอาละครับเราเปิดได้ตีตีมันโดนปลายมือครับแต่ว่าต้องแก้ครับ เขาแก้ด้วยบล็อกครับจานโอ้โหด้วยตีเบาๆครับข้ามบล็อกชาร์จครับ
เปลี่ยนจังหวะครับ หนักบ้าง เบาบ้างนะครับ
โอ้ย
จังหวะ ปลื้มจิตเนี่ยขายน้ำหนักไปด้านหลังแล้วนะครับลูกลงข้างหน้าเลยไม่สามารถที่เคลื่อนมาเล่นได้
ขึ้นแล้วก็เคาะ พอดีเลย ต้องให้ครับ โอ้โหเราเบรกเลยครับเพราะแต้มไหลไปถึงห้าแต้มแล้วนะฮะโค้ชออสขอเวลานอกทันทีครับ สิบต่อห้าครับตอนนี้บราซิล นำห่างแล้วนะครับเริ่ม โค้ชโชเซ่กิมาเลสแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ <laughs> มาดื่มน้ำกัน ของเขาหลายคนก็เล่นด้วยกันมานานนะอาจารย์
ครับ
ทั้งไทซ่าทั้งเชลล่า กาลายเสิร์ฟครับ เปิดได้บอลเร็วครับว้า เขาต้องแก้เหมือนกันแก้ยังไง ตีเบาๆอีกแล้วเคาะ อ้าว โดน ยังไงฮะ
โดนตาข่ายครับ
ดูว่า
ดูภาพช้าครับ
ปลื้มจิตอ่านั่นชัดเจนครับชัดเจน
อ่า ชัดเจนครับ
ปลายนิ้วไปโดนขอบบน โดนขอบบนไม่ได้นะฮะ
ครับ
สิบเอ็ดต่อห้าครับ เสิร์ฟดีด้วยเราเล่นจังหวะนี้บ้างครับเออตบใส่ลิเบโร่เลยครับ คามิล่าไบรท์นะครับ
ลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับมีแต้มนี้บ้าง
มาริลาทันทอง
ครับ
ชุดแดนหลังในตำแหน่งที่หนึ่งครับแล้วตีลงไปนะครับแหมตีใส่ลิเบโร่เลยไม่กลัวครับ
จากแม่นี่ของเราอัชรพร ครับโสรยาอยู่ถาวรพันธ์ครับรอโอกาสอยู่ แม่ไหลหลัง อืม เขาได้แต้มนี่ เร็วมากครับ
ครับ ไหลหลังครับวิ่งเข้าไปเนี่ยยกขย่งออกมาทางด้านขวานะครับ
ฟาเบียนา
เหมือนจะตีสั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ขย่งมาตียาว
ที่สามสิบเอ็ดปีแล้วฮะเชลล่าเล่นมานานแล้วนะฮะ ฟาเบียนาเสิร์ฟครับสิบสองต่ออาเสิร์ฟเสียบ้างครับ เจ็ดต่อสิบสองครับกัปตันทีมเสิร์ฟเสียเอง ทุกคนเราตั้งเป้าไว้ขอยี่สิบแต้มฮะ ถ้าได้เซตนั้นโอเคถือว่าดีเกินครับ
ครับผม
เล่นกับบราซิล
ก็เอาใจช่วยทีมไทยครับ
ครับ เจ็ดต่อสิบสองครับปื้มจิตเสิร์ฟครับ เปิดลูกนี้แม่ล้นเกือบจะล้นครับอ้าวเราโอเวอร์เหรอครับ
ครับ
อ่า
จังหวะที่ฝั่งตรงข้ามกระโดดเซตนี่เราจะเอาเอามือไป
ไม่ได้ไม่ได้ใช่ไหม
แบบ ป้องกันหรือว่า จะไปเขี่ยหรือตบนี่ไม่ได้นะครับนี่ครับ เพราะว่าขัดขวางการเซตเขานะครับ
เป็นกติกาอยู่แล้วนะครับ ผู้ตัดสินมาเซียสจากเม็กซิโกเร็วมากครับ เอาใหม่ครับสิบสามต่อเจ็ดโอ้ยบอลเดียวสวยครับมาทัดดาว โอ้มีช่องเหมือนกัน
เป็นจังหวะไหลยาวนะครับแล้วก็
โอ้ย
มุมดีเหลือเกินนะครับ
สวยครับ โดนบ้างครับ ได้แต้มแบบนี้นี่ถือว่าโอ้โหยอดเยี่ยมนะฮะ
ครับก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้เล่นนะครับ
แปดต่อสิบสามครับนุสลาเสิร์ฟอ้าวเปิดลินตั้งไปทางนู้นครับอ้าวฉลับบล็อกโอกาสของทีมไทยวันนา นุสลาครับทางนี้ บล็อกได้อีก นุสลาครับ ที่เดิม ไม่ได้ครับโอ้โหดีแล้วครับ มีบ้างครับขอบ้างเก้าต่อสิบสามครับเหลือสี่แต้ม โอ้โห
นี่ก็ยังต่อเนื่องครับมาริกากันทอง
อเมริกาตีใส่ลิเบโร่นะฮะ
ขาประจำนะ
พอจะเห็นจุดแล้วนะเสียสองแต้มนะลิเบโร่เขา ตัวรับอิสระของเขานะครับไร เนี่ยฮะ เมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรเท่านั้นครับนุสลาเสิร์ฟต่อครับ รับมาลินตั้งบอลสั้นเอาแล้วครับวันนาเกี่ยวมานุสลาเข้าจุดนี่ครับที่เราไปยังได้ครับยังไงต้องแก้ครับ เอาแล้วครับนุสลาอีกครั้งหนึ่งบอลสั้นครับ
น่าเสียดายครับ ออกไปครับลูกนี้ครับ ทัดดาวนึกแจ้ง
เหมือนออกนะเขาเนี่ยครับมันปาทางนี้ครับ
ออกเยอะครับ เหลือเดี่ยวแล้วนะครับ
ครับ น่าเสียดายเหมือนกันครับเพราะเหลือเดี่ยวนะบล็อก
บล็อกโดยเชลล่า
สิบสี่ต่อเก้าครับนุสลา เอาแล้วครับ ไทซ่าเซตเองเลยครับเขาเคาะครับเป็นโอกาสของทีมไทยครับนุสลา ยอดลูกหูสุดยอดครับน้องออน
โอ้โห
ตอนดูมาครับสิบต่อสิบสี่ครับโดนบ้างครับ อ่า
เริ่มมาแล้วครับออนุมา แหมวันนี้มาแปลกครับ มาในทางหวานนะครับ
ครับ
หยดเนียบเลยครับเนียนจริงๆ
ขึ้น บล็อกเขาคู่แล้วฮะไม่ตีครับ ได้แต้มคุณภาพทั้งนั้นเลยครับสิบต่อสิบสี่ครับเอ้าตีมา เขาเล่นบอลอ้าวอุ้ยเกือบมามีบ้างครับอาจารย์ครับบล็อกได้ครับ
เอาแล้วครับ ครับเป็น ทัดดาวนึกแจ้งครับแหม
ในทัวร์นาเมนต์ในในสนามที่สามนี่บล็อกได้บ่อยนะฮะทัดดาว
ครับ
โอ้โห
นี่
คะแนนบล็อกนี่เหมือนได้สองแต้มนะฮะ
ประสานกับมาริกาครับ
ไทซ่าถึงกับหอบเลยนะฮะ ออนุมาเสิร์ฟครับ สิบเอ็ดต่อสิบสี่เราเหลือสามแต้มนะครับโยนให้สูงแล้วตีขึ้นมาเอาละครับลิ้นต้องแก้ครับทางนี้ตีแรงวันนาเกี่ยวมาได้ต้องมาริกาเซตแล้วขึ้น ออกครับโอ้โหไม่มีฉลับครับ
ตอนมาเริ่มเริ่มออกรายแล้วครับ
อืม
แหมนิดเดียวครับสองช่วงลูก
สิบห้านะครับสิบห้าต่อสิบเอ็ด ไทซ่าเสิร์ฟครับแม่เขาเสิร์ฟดีทุกคนเลยอาจารย์ครับอ้าวอ้าวโอ้ยหมูหกครับ
เอา ก็
สบตากันนะฮะผู้เล่นบราซิลโอ้ยิ้มเลยครับ
แหมว่านาวันนาหัวเราะตัวเองเลยครับ
ครับรับล้นมา
ลูกนี้
แล้วเขา
ได้แต้มได้ยังไง
สบตากันครับโอ้โห
น่ะ
สบตากันสามคนเลยไม่มีใครรับเลยครับ
แหมบางครั้งเคยเล่นลูกยากๆเจอลูกง่ายๆนี่ก็แหมลำบากเหมือนกันครับ
ครับ ครับโอ้โห มีโชคครับมีโชคสิบสองต่อสิบห้าครับทัดดาวเสิร์ฟ เปิดได้ครับลินส์ ทางนี้ครับบล็อกได้ครับเอาบล็อกได้ครับโอ้โหปลื้ม้จิตครับ
โอ
อ่า บล็อกได้นี่สะใจว่าตบนะโอ้โหดูครับ
นี่ครับ บล็อกสองครับ
แม่แล้ว
มาริกาครับกับปลื้มจิต
ฟาเบียน่า รับจังหวะสองไม่อยู่แล้วครับเราขยับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับใกล้เข้ามาสิบสามต่อสิบห้าครับถือว่ายอดเยี่ยมครับแบบนี้ ทัดดาวเสิร์ฟ เปิด ตีแหมเขามือเดียว
ครับลูกนี้ก็
เซตมือเดียว
เซตมือเดียวครับ จังหวะบอลกำลังจะ